สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้จะพามาดูรถนะครับ ยันมาสามสิบเก้าแรงนะครับ เป็นเครื่องยนต์สามสูบนะครับผม คันนี้นะครับทำบิ้วใหม่นะครับนะผมทำสีทั้งคันนะครับ ยกเว้นเครื่องนะครับ แล้วก็พิเศษครับผมเห็นนะครับเทอร์โบครับ แล้วก็ท่อซิ่งครับผม คันนี้ราคาอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรอบๆครับผมว่าจะสวยขนาดไหนครับ มาดูครับ หลังก็ทำสีสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ไฟท้ายครบครับ กระจกมีครับ ยางหลังก็ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม ครับ มาดูเครื่องฝั่งนี้ครับผม เครื่องสีเดิมครับ ไม่เคยทำสีครับผม เครื่องดีเกียร์ดีครับ ชุดสีเงาๆครับผม ยางหน้าก็ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ รถเก็บสีใหม่ทั้งคันครับ สวยมากครับ ดูใกล้ๆครับ เดี๋ยวไปดูเทอร์โบฝั่งนู้นนะครับผม อ่า ดูคร่าวๆครับ ชุดใบมีดดันดินครับ ทำสีใหม่นะครับ สวยมาก มาดูพระเอกของเรานะครับ เทอร์โบ VGS นะครับผม ใส่แล้วแรงครับผม เสียงวีดนี่สุดยอดมากครับ วีดสะใจครับผม ดูครับ ติดเทอร์โบนะครับ ยันมาสามสิบเก้าแรงนะครับ เป็นเครื่องสามสูบนะครับผม นี่ครับ เทอร์โบเดี๋ยวไปชมตอนขับขี่ครับผม ไปชมเสียงวีดกันครับ มาครับ มาดูครับ เครื่องสตาร์ทติดง่ายครับ ดูครับ เป็นไงครับ ดูนะผมมาดูชั่วโมงการใช้งานครับ เห็นหรือเปล่าเอ่ย ใช้งานแค่ สามพัน ชั่วโมงครับผม ครับ ก็รวมๆแล้วดีครับผม เครื่องดีเกียร์ดีครับ ก็ที่ยังไม่ถ่ายดูนะครับผม ก็ดูสภาพคนถ่ายครับ นี่ครับ ยังเดินไม่ได้ครับผม